ศเลื่อนกิจกรรมทางการทหารกับกองทัพไทย และยังไม่พอนะ ไม่ยอมให้ภรรยาแล้วก็ท่านประยุทธ์ได้เข้าไปเยี่ยมลูกสาวนะครับ เป็นเรื่องใหญ่เลย กัมพูชา <laughs> นะครับข้าราชการกัมพูชาแสดงความกังวลว่าอาจจะเกิดความตึงเครียดขึ้นที่ชายแดนกัมพูชากับไทย โฆษกคณะรัฐมนตรีท่านปายซีฟันนะครับ กล่าวว่าเราปรารถนาเห็นการรัฐประหารครั้งนี้ ไม่เป็นอันตรายต่อการเปลี่ยนผ่านประชาธิปไตย การรักษาสันติภาพและเสถียรภาพนะครับ แล้วก็ยังเคารพ เจตจำนงและผลประโยชน์ของชาวไทย แล้วก็พูดต่อว่าไม่คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชายแดนกัมพูชาไทย นะครับ และบอกว่ารัฐบาลกัมพูชาจะเคารพผลประโยชน์ร่วมกันของสองประเทศ นี่ก็เป็นเรื่องที่ในทางการเมืองนั้นก็ต้องต้องยืนตรงนี้เขาเป็นประเทศเล็กนะครับ ทีนี้นอกจาก ประเทศต่างๆแล้วเนี่ยที่จริงมีมากกว่านี้นะครับ แล้วก็มีอัปเดตมาด้วย แต่ว่าผมไม่มีเวลาไปค้นมา องค์การเหนือรัฐนะครับ ก็คือ มีหลายประเทศเข้าร่วมกันนั่นเองนะครับ สภาพยุโรปเนี่ยโฆษกได้ออกแถลงการว่าเราเฝ้าติดตามการพัฒนาในประเทศไทย ต้องเรียกว่าพัฒนาการในประเทศไทยนะครับ ด้วยความวิตกกังวลอย่างยิ่งนะครับ กองทัพต้องยอมรับและเคารพอำนาจของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ อันเป็นหลักการพื้นฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตย เราเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยับยั้งชั่งใจและทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของประเทศนะครับ และตอนหลังเนี่ยเขามีมาตรการบอยคอตมาชัดเจนนะครับสำหรับสหภาพยุโรปก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ ส่วนสหประชาชาตินะครับบันคีมูลแสดงบทบาทแบบนะชัดเจนอยู่หลายครั้งนะครับในหลายโอกาส ก็วิตกกังวลนะครับแล้วก็เรียกร้องให้กลับคืนสู่การปกครองตามรัฐธรรมนูญโดยพลเรือนนะครับเป็นประชาธิปไตยโดยเร็ว นะครับแล้วก็ให้ทุกฝ่ายร่วมมือกัน นะครับก็พูดอยู่หลายโอกาสนะครับ ท่านคุณ มาดามเนวี่ฟิเล่นะครับ ข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินี่ก็เราได้ส่งจดหมายถึงเธอนะครับบอกว่าอย่าให้ตัวแทนรัฐบาลไทยได้ออกไปแสดงบทบาทอะไรนักเลยนะครับเพราะว่าไม่มีความชอบธรรม ก็ได้ประณามรัฐประหารแล้วเธอบอกว่าสำนักงานของเธอนั้นติดตามสถานการณ์ในห้าเดือนที่ผ่านมานะครับจนถึงการรัฐประหารเนี่ยและกังวลอย่างยิ่งกับการแทนที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งด้วยรัฐบาลทหารแล้วก็มีกฎอัยการศึกนะครับมีการระงับรัฐธรรมนูญแล้วก็ มีมาตรการฉุกเฉินซึ่งจำกัดความสำราญแห่งสิทธิมนุษย์ด้วยกำลังนะครับ แล้วให้ฟื้นฟูหลักนิติธรรมในประเทศไทยโดยเร็ว ก็เรียกว่ามีแถลงการจากที่ประชุมของสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติที่นะครับยุโรปที่ปารีสนะครับด้วยนะครับ ทุกคนก็ประณามกันทั้งนั้น วันนี้นี่นะครับ มันจะต้องมีการต่อยอดนะครับเพราะว่าต่างชาติเขาบอก นะครับชัดเจนว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการที่มี การใช้อำนาจเสร็จแล้วก็นี่แหละไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากยึดอำนาจได้แล้วเนี่ย ก็ควรจะต้องคืนให้ไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแต่สิ่งที่ดำเนินอยู่ในประเทศไทยนั้นมันไม่เป็นประชาธิปไตย นะครับก็วันนี้กระเทือนกันพอสมควรนะครับในแง่ของ การเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวนี่หายไปเยอะมากนะครับกระทบกันในเรื่องของปากท้องเศรษฐกิจนะครับ ไปทั้งขบวนนะครับ ก็พี่น้องลำบากแค่ไหนนะครับพี่น้องกปปสพี่น้องที่สนับสนุน ทหารวันนี้ก็คงจะได้รับผลกรรมกันไปนะครับ เพราะว่าหลายประเทศนั้นช่วงที่เรายังมีกฎอัยการศึกเขาก็นะเตือนพลเมืองเขาไม่ให้ นะครับเข้าเดินทางเข้าประเทศไทย นะครับแม้กระทั่งจะเนี่ย เกือบจะ เกือบจะเดือนหนึ่งหลังจากนะการรัฐประหารก็สิบเก้าประเทศบอกว่าอย่าเข้านะครับเลี่ยงเลยนะครับสี่สิบสามประเทศเตือนให้ระวังการเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับแล้วให้ติดตามสถานการณ์ต่างๆนะ นั่นคงเป็นนะก่อนหน้าในช่วงที่จะมีการยึดอำนาจหลังจากนั้นจนถึงวันนี้นะครับหลายประเทศก็ยังเตือนพลเมืองเขาให้ระวังไทยต้องไปเที่ยวในประเทศไทย ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราได้ข้อมูลเบื้องต้นอย่างนี้นะครับ แนวรบต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญวันนี้ พี่น้องประชาชนเสรีไทยเนี่ยจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับเราไม่จำเป็นต้องรอ นะครับไม่จำเป็นต้องรอเอ่อ ขบวนใหญ่ว่าเขาจะต้องสั่งนู่นสั่งนี่เราทำอะไรได้ต้องทำนะครับแต่ผมเชื่อว่าขบวนใหญ่นั้นจะเคลื่อน แล้วก็อย่างเต็มรูปแบบด้วยนะครับวันนี้ได้ท่านดร.อภิวันท์เข้ามาช่วยเสริมด้วยนะครับอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับเช่น รัฐบาลพลัดถิ่นหรือว่าการเคลื่อนไหวในเชิงที่นะครับอยู่ในกรอบที่ เข้มข้นมากขึ้นนะครับชัดเจนมากขึ้นต่อยอดจากการที่ต่างประเทศเขายืนอยู่ในจุดที่เอื้อให้กับการต่อสู้ของประชาชน นะครับ แล้วก็ขณะที่นะประชาชนกำลังในประเทศกำลังรวมตัวจัดตั้ง นะครับเพื่อที่จะลุกขึ้นมาแสดงจุดยืนของประชาชนว่าไม่เอารัฐบาลและก็แนวทางที่จะมีการปฏิรูปประเทศโดยทหารของพระราชาขึ้นมาควบคุมการดำเนินการนั้นเขาไม่เอาไม่ยอมไม่ยอมรับการเลือกตั้งไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่เอาอะไรล้มทั้งหมดเนี่ยแล้วเขาจะลุกขึ้นมายืนยันว่าจะต้องให้เป็นตามแนวทางประชาธิปไตยเริ่มต้นกันใหม่เนี่ย วันนั้น กระแสข้างนอกนะครับแนวรบต่างประเทศก็ต้องเตรียมความพร้อมถึงขนาดว่าถ้าทหารลุกขึ้นมาทำอะไรประชาชนก็จะมีมิตรประเทศมหาอำนาจช่วยเหลือ นะครับโดยที่ กลุ่มคนที่เป็นนักปฏิวัตินะครับนำขบวนระดับเสรีไทยระดับสูงนั้นก็จะต้องเข้าถึงผู้นำประเทศต่างๆนะครับ แล้วก็ แสดงโรดแมปของฝั่งประชาชนให้เห็นชัดเจนนั่นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับไม่ช้าไม่เร็วนี้นะครับ ส่วนพี่น้องเราเนี่ยรวมตัวจัดตั้งขยายมวลชนทั้งในและต่างประเทศครับกลุ่มไหนก็แล้วแต่เสรีไทยวันนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับเดนมาร์กสวีเดนนะครับญี่ปุ่นแล้วนะครับแล้วก็ที่ แอล เอ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหลายที่พี่น้องรวมตัวกันแล้วในประเทศไทยนั้นพี่น้องประกาศตัวไม่ได้แต่พี่น้องวันนี้นะนปชเริ่มคุยได้แล้ว พี่น้องที่เคยนะตามนปชแล้วก็สรุปบทเรียนได้พี่น้องวันนี้ก็นะครับจะต้องสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเอง อย่าให้ใครสองสามคนนะครับออกคำสั่งได้เหมือนเดิมแต่ว่าก็ต้องให้เครดิตนะครับคนที่เคยทำงานด้วยกันมาใจไม่เปลี่ยนหรอก ก็ต้องพร้อมที่จะนะฟังกันว่า มีจังหวะไหนถ้าสู้จริงอะสู้แบบไม่ไม่ไม่พาไปสู่จุดอับอีกอะไรอีกเนี่ยสู้แล้วคุ้มค่าสู้แล้วไปสู่เป้าหมายล้มอำนาจของเผด็จการจริงๆนะครับไม่ใช่แค่คำพูดนะครับ ก็พี่น้องก็ต้องนะ จับตาดูต่อไปแต่จะต้องรวมตัวนะครับระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดเนี่ย นะครับเราไม่จำเป็นต้องแสดงให้มันโจ่งแจ้งแล้วก็ไปออกประชุมนุมเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ขยายมวลชนนะครับทำให้มันเต็มที่ ใบปลิวป้ายโฆษณาความรู้ความเห็นข้อคิดความจริงนะครับ ที่นะโดยเฉพาะความจริงที่ไปประณามนะทหารความผิดของฝั่ง ที่สนับสนุนเผด็จการทั้งหมดนะครับคนที่ขึ้นมารับอำนาจต่างๆนะครับที่มาที่ไปความจริงทุกด้านเอามาเปิดเผยแล้วก็ประณามพวกนี้แล้วก็จะต้องปลุกเร้าให้ประชาชนนั้นลุกขึ้นมา มารวมตัวจัดตั้งขยายมวลชนให้มันเต็มแผ่นดินจริงๆนะครับถ้าเราต้องการการเปลี่ยนผ่านอย่างสงบสันติ เราจะต้องมีจำนวนประชาชนที่เห็นด้วยกับแนวทางที่ต้องเปลี่ยนประเทศแล้วไม่เอานะครับคือปฏิเสธ การขึ้นมาสู่อำนาจของรัฐบาลเผด็จการนะนะคสช.ซึ่งนะครับเป็นเครือข่ายของ ราชวงศ์จักรี แล้วก็พวกศักดินาทั้งหลายนะครับพวกอำมาตย์พวกศักดินา ซึ่งมันเป็นคำยุคเก่าแต่เรามาใช้นะแทนยุคใหม่ซึ่งเราก็รู้ว่าเป็นใครบ้าง นะครับศัตรูของประชาชนศัตรูของประชาธิปไตยมีใครบ้างชนะแล้วต้องจัดการอย่างไรกับพวกเขาเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้ต้องไปจับตัวมาฆ่ามาตัดคอเหมือนกับในที่เขาทำกันในบางประเทศนะครับ ของเราก็คงจะต้องเป็นลักษณะการพิจารณาโทษนะครับตามตัวบทกฎหมาย นะครับโดยที่ ต้องเป็นศาลที่นะครับผูกโยงกับประชาชนเชื่อมั่นได้ว่าจะไม่ไปรับใช้ใครนะครับเป็นไปตามหลักเกณฑ์กฎหมาย แล้วก็วิธีการก็จะไม่ป่าเถื่อนนะครับละเมิดสิทธิมนุษยชนของใคร นะครับ วันนี้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นเพราะนั้นมันก็จะง่ายกับการดำเนินการในอนาคตแต่ว่าโรดแมปต้องมีนะครับวันนี้เนี่ยพวกเราแต่ละคนก็ทำสิ่งที่ทำได้ไปก่อนเดี๋ยวโรดแมปจะชัดเจนขึ้นแล้วการเดินไปข้างหน้าก็จะเป็นเอกภาพมากขึ้น แล้วก็นะครับการเปลี่ยนถ่านก็จะเป็นไปโดยที่การต่อต้านน้อยที่สุดและเสียหายน้อยที่สุดนั่นคือเป้าหมายที่เราจะต้องพุ่งเข้าไปนะครับยังไงก็ตามเราไม่อยากให้เกิดสงครามกลางเมืองยืดเยื้อ แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าเรายอมให้เผด็จการนั้นอยู่ในอำนาจอย่างนี้ไม่ได้เราแพ้พวกเขาไม่ได้นะครับไม่งั้นลูกหลานลำบากแน่ นะครับ การประสาน ระหว่างพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยกับต่างประเทศนะครับช่วยเหลือกันได้ก็ต้องช่วยรวมถึงพี่น้องที่อยู่ตะขอบตะเข็บชายแดนนะครับซึ่งอาจจะมีนะฮะ ความเดือดร้อนอะไรกันบ้างหรือว่าจะต้องดำเนินการอันใดที่ต้องประสานกันกับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศอื่นๆนะครับแล้วก็พี่น้องในประเทศไทยต้องประสานกันครับ แล้วก็ถ้ามีกิจกรรมใดๆไม่ว่าจะของกลุ่มไหนสนับสนุนกันได้นะครับต้องช่วยสนับสนุนกันวันนี้เป็นเรื่องของการแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างนะครับ สร้างเครือข่ายเราให้เข้มแข็ง จุด ประกายความคิดยกระดับความคิดนะครับ แล้วก็ยกยุทธศาสตร์ร่วมกันเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวฐานนะครับตัวบุคคลนั้นนะครับ อย่าให้ใครขึ้นมาเป็นนะมีชิงบทบาทนำจนชัดเจนจริงๆแล้วคนที่เป็นผู้นำวันนี้ก็คืออุดมการณ์ยุทธศาสตร์สูงสุดในการที่ต้องช่วยกันล้ม เผด็จการแล้วก็สร้างประชาธิปไตยส่วนตัวบุคคลเป็นแค่บุคคลเข้ามาทำงาน อย่ายกให้บุคคลอยู่เหนืออุดมการณ์นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันนี้เราก็ต้องรู้จักให้คนที่เขาอยู่ในตำแหน่งที่ทำงานได้นั้น นะครับสนับสนุนด้วยมุทิตาจิตนะครับไม่ใช่การอิจฉาริษยาและการจ้องล้มกันนะครับ ต้องให้ทุกคนเข้มแข็ง ต้องให้ทุกคนนั้นนะครับ มีที่ยืนแล้วก็ได้ทำงานได้เกิดประโยชน์เต็มที่ แล้วการหวาดระแวงนั้นมันอาจจะมีบ้างแต่เราก็อย่าให้ความหวาดระแวงนั้นมาทำลายมิตรภาพหรือว่า นะครับมาทำให้จะต้องห้ามหันกันจนกระทั่งกลายเป็นว่า ห้ามหันกันเองในขณะที่จริงๆแล้วเราต้องหันพลังต่างๆรวมกำลังกันสานกำลังกันเพื่อต่อสู้กับฝั่งตรงกันข้ามนะครับทั้งหมดจะต้องเกิดขึ้นนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในรายละเอียดนะครับแต่ว่าให้โจทย์ไปว่าพี่น้องประชาชนราษฎรเสรีไทยเนี่ยนะครับอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับที่สำคัญการประณามและการเปิดเผยความจริงเนี่ยทำได้ทั้ง ในกลุ่มคนไทยเองและก็ระดับนานาชาติสิ่งที่ผมจะเรียกร้องให้พี่น้องช่วยกันทำวันนี้นะครับ คือ เรื่องของ <coughs> การส่งจดหมาย <coughs> นะครับไปยังผู้นำระดับโลก ในประเทศที่ท่านอยู่แล้วก็ในประเทศที่ใกล้เคียงผมเคยร่างแบบจดหมายให้พี่น้องแล้ววันนี้พี่น้องลองเขียนเองเป็นภาษาพี่น้องที่มันหลากหลายแต่เนื้อหาก็คือเล่าถึงว่าการรัฐประหารนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมไม่ถูกต้องคนไทยไม่ยอมรับ และพวกเราที่เป็นคนไทยที่กระจายกันอยู่ทั่วโลกนั้นนะครับขอประกาศให้รู้ว่าเราไม่ยอมรับและเราจะต่อสู้ล้มล้าง ผู้ที่ยึดอำนาจจากพวกเราไปเพราะฉะนั้นรัฐบาลที่มาจากเป็นผลพวงมาจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนั้น เป็นรัฐบาลที่ไม่ถูกต้องชอบธรรมไม่ได้เป็นตัวแทนของพวกเรา ดังนั้นประเทศต่างๆที่จะทำมาค้าขายจะทำพันจะนะมีพันธสัญญาใดๆ ในเชิงผูกมัด และในเรื่องของการเงินการทอง โปรดทราบไว้ว่า รัฐบาลเถื่อนนี้ไม่ได้เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยหนี้สินใดพันธะใดที่ทำไว้กับพวกท่านพวกเราจะไม่ยอมรับผิดชอบ นะครับ ท่าน จะทำงานค้าขายกับรัฐบาลเถื่อนเนี่ยก็ทำไป แต่ว่าต้องยอมรับผลของมันด้วยเพราะวันหนึ่งเมื่อเราประกาศตัวขึ้นมาแล้วเราได้เตือนท่านแล้วว่าเราไม่ยอมรับ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่นะครับทำให้ต่างชาตินั้นได้เข้าใจว่าประเทศไทยถ้าไม่แก้ปัญหากันก่อน พวกนั้นเขาบอกว่าต้องปฏิรูปก่อนถึงจะเดินหน้าได้พวกเราวันนี้บอกว่าต้องปฏิวัติก่อน แล้วประเทศไทยถึงจะเดินหน้าได้แล้วเดินหน้าอย่างสันติ สงบสุข แล้วก็วัฒนาถาวรต่อไปนะครับวันนี้ฝากกำลังใจให้ท่านดร.อภิวันนะครับถึงเราจะไม่ได้เป็นนะครับสนิทขนาดที่ว่าผมจะไปอ้างความสนิทสนมอะไรได้ก็เคยคุยกับท่านบ้างแล้วก็พอจะทราบว่านะครับก็เป็น mutual respect ต่อกันนะครับผมเองก็เคารพนับถือท่าน วันนี้ถ้าท่านได้มีโอกาสรับฟังคลิปนะครับก็ ถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำมานะครับแล้วก็เราก็หวังว่า นะคุณพระคุณเจ้าจะคุ้มครองให้ท่านมีสุขภาพแข็งแข็งแรงนะครับมีกำลังกายกำลังใจนะครับแล้วก็กลับมานะมาร่วมแนวรบในแดนต่างต่างแดนกันนะครับแนวรบต่างประเทศวันนี้นะครับประชาชนฝากความหวังไว้ที่ พวกท่านที่นะมีศักยภาพในการที่จะดำเนินการในต่างประเทศเพื่อที่จะเตรียมการสำหรับวันรุกฆาตของประชาชน นะครับก็ฝากความระลึกถึงไปยังท่านแล้วก็นะทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับด้วยนะครับก็มาอยู่ในประเทศที่เจริญแล้วนะครับไม่ช้าไม่นานก็คงจะได้มีโอกาส นะครับพบปะกันแล้วก็ได้ นะครับพูดคุยกันแล้วก็อาจจะได้นะช่วยเหลือกันในเรื่องของกิจกรรมเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับผมเองภาวนาตัวเองไว้แล้วว่าทุกอย่างถ้าทำไปเพื่อประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเพื่อบ้านเมืองจริงๆนะครับก็จะยินดีสนับสนุนช่วยเหลือเท่าที่กำลัง อันจำกัดของตัวเองนะครับพลังสติปัญญาที่มีอยู่นี้จะเอื้อให้กระทำได้นะครับเอาละครับวันนี้ก็คงจะไว้แค่นี้นะครับสี่สิบเอ็ดนาทีกว่าๆนะครับเราจะพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากผู้ปองสูง เมื่อแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย